สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Sakondlpw ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉัน นางสาวสุภาพรโพนทา เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ค่ะ มาพบกับข่าวแรกค่ะ วันที่ 27 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางวสิทธีวรรณพงศ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวัง ปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดสกลนคร ประจำเดือนธันวาคม 2564 ครั้งที่ 7/2564 โดยนายวีระ เลิศวานิชกุล ปลัดจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมเทศรังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ป้องกันจังหวัด ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด และตำรวจภูธรจังหวัด เพื่อตรวจติดตามสถานประกอบกิจการ ในการป้องกันปัญหาการใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ประจำเดือนธันวาคม 2564 จำนวน 1 แห่ง ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง มีลูกจ้างจำนวน 12 คน ชาย 8 คน หญิง 4 คน เป็นต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา 9 คน ชาย 6 คน หญิง 3 คน พร้อมรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผลการตรวจปรากฏว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ทั้งนี้ได้แนะนำให้นายจ้างพาลูกจ้างเข้ารับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับหน่วยงานปกครองจังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลสกลนคร เข้าตรวจสารเสพติดพนักงาน ณ บริษัท อึ้งกุ้ยเฮงสกลนครจำกัด มีพนักงานรับการตรวจจำนวน 224 คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติด วันที่ 28 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมลักษณ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2565 การจัดงานวันป้องกันอุบัติเหตุแห่งชาติ ประจำปี 2564 และงานวันโลกรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน ณ ลานน้ำพุ ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาสกลนคร โดยมีนายดำรง สิริวิทย์ อิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางวสิทธีวรรณพงศ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมรับชมการถ่ายทอดสด การประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ หลักเกณฑ์มาตรฐาน ศูนย์ราชการสะดวก ผ่านทางเฟซบุ๊กเพจคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวก จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ นางสาวสุภารัตน์สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรม โครงการขยายผลการเฝ้าระวัง และคุ้มครองแรงงาน จากการหยุดกิจการชั่วคราว การเลิกจ้าง เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิประโยชน์แรงงานตามกฎหมาย รูปแบบออนไลน์ผ่านวิทยาทางไกล Cat Conference ระหว่างวันที่ 28-30 ธันวาคม 2564 โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรักษ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมงานอวยพรปีใหม่ ประจำปี พ.ศ. 2565 ผ่านระบบวิดีโอทางไกล Zoom Meeting โดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวให้พรข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน เนื่องในเทศกาลปีใหม่ วันที่ 29 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการให้ลูกจ้างผู้ยื่นคำร้องกับพวกรวม 7 คน ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา และค่าเที่ยว เป็นเงินทั้งสิ้น 157,214 บาท 25 สตางค์ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรักษ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจง ให้ความรู้วิธีการบันทึกผลการดำเนินงานตามข้อตกลง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ แก่เจ้าหน้าที่ภาครัฐ โดยนางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ 30 ธันวาคม 2564 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายอุดมลักษณ์ ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนธันวาคม 2564 โดยมีนางจุลีรัตน์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 8/2564 โดยมีนายดำรง ศิริวิทย์ อิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร สร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์จำนวน 7 เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน 7,892 คน ทางไลน์ 1,627 คน ทางเฟซบุ๊ก 5,550 คน ทางเว็บไซต์ 715 คน ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ระเบอ